สวัสดีครับ เพื่อนๆและ FC ทุกท่าน เป็นยังไงกันบ้างครับ ตำลาวงวดประจำวันที่ 21 เดือน 7 2568 นะครับ ก็ ผมก็ได้ให้ไปให้ตำลาวเป็นงวดแรกเนาะ ให้ตำลาวเป็นงวดแรกก็เข้าเลยนะครับเพื่อนๆงวดประจำวันที่ 21 นะครับ เดือน 7 2568 นะครับ เดี๋ยวเฉลิมชาติเขียนไว้ก่อนเนาะงวดเก่า เดี๋ยว FC จะหลงนะครับ ของเก่านะครับ เฉลิมชาติก็ให้ตำลาวเป็นงวดแรกนะครับเพื่อนๆก็ให้เด่นล่างอย่างเดียวนะครับ ให้เด่นไปที่7 8 9นะครับเพื่อนๆก็เข้าที่เลข9นะครับ แล้วก็จับคู่เน้นให้ก็7176นะครับ9195ก็เข้าที่9119นะครับเพื่อนๆถึงจะกลับตัวก็ถือว่าเข้านะครับ แล้วสายรูดนะครับก็รูด7รูด9นะครับล่างอย่างเดียวนะครับก็เข้าที่9นะครับ เลขออกที่231 942นะครับ2ตัวล่างก็ออกที่19เนาะ ก็ถือว่าเข้านะครับเป็นงวดแรกที่เฉลิมชาติให้เนาะ งวดต่อไปก็จะเป็น งวดวันที่23นะครับเดือน7พ.ศ. 2568นะครับ เดี๋ยวเฉลิมชาติก็จะให้ดูข้อมูลก่อนนะครับเพื่อนๆดูข้อมูลก่อนนะครับ อันนี้ข้อมูลที่เฉลิมชาติเอามา ให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ ได้เอามาวิเคราะห์นะครับแล้วก็ตัดสินใจลงให้เพื่อนๆอันนี้ก็ จะเป็นทั้งบนทั้งล่างนะครับเพื่อนๆแต่ว่าคนต้องเข้าใจเนาะ เจ้าของสูตรจะเข้าใจนะครับว่าวิเคราะห์ยังไงเนาะ ก็ถือว่าเข้าดีนะครับส่วนมากก็10หน่วยใช้ได้เลยนะครับเพื่อน10หน่วยบนเนาะ แล้วก็ไอ้ข้างล่างก็เข้าดีนะครับเข้าดี ก็มีผิดบ้างนะครับแต่ก็น้อยเนาะ ผิดบ้างแต่ก็น้อยนะครับ ผิด4งวดเอง ก็ถือว่าต้องใช้การวิเคราะห์นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ไปดูเลขดับนะครับงวดนี้เฉลิมชาติจะให้เลขดับล่างเนาะ ตัวเด่นค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวให้เลขดับล่างไปก่อน แล้วก็ให้สูตรดับล่างด้วยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับสูตรดับล่างของเฉลิมชาติก็แคปหน้าจอไว้เลยเนาะ แคปหน้าจอแล้วก็เอาไปทำกันนะครับ อาจจะตัวหนังสือไม่ชัดก็ขยายเอานะครับซูมเอาเนาะ ก็วันที่23เดือน7พ.ศ. 2568นะครับดับล่างคือ ได้แก่เลข3นะครับเพื่อนๆก็ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่า ตอนที่ไม่ได้เอามาให้เพื่อนๆดูก็อยู่เนาะก็ดับอยู่ พอเอามาให้เพื่อนๆดูก็ยังไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่าก็ถือว่าเดินดีนะครับเฉลิมชาติก็ทำมาได้หลายงวดแล้วเนาะ ก็ถือว่าเดินดีนะครับ อันนี้เลขไม่มานะครับเลขไม่น่าลงทุนเนาะ คือได้แก่3ล่างนะครับไม่เข้าไม่มาเนาะ เลขดับล่างได้แก่ เดี๋ยวเฉลิมชาติบอกสูตรเลยนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆบางคนก็ขยายไม่เป็นนะซูมไม่เป็นเนาะ ก็จะบอกสูตรเลยเนาะ สูตรวิธีการทำก็ได้แก่เอาหลักพันนะครับ หลักพันก็คือตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็นับมาหน่วย10ร้อยพันนะพันก็คือเลข1นะครับ เอาหลักพันคือเลข1นะครับ มาบวกกับหลักหน่วยบนนะครับเพื่อนๆเอามาบวกกับหลักหน่วยบน หลักหน่วยก็คือเลข2นะครับเพื่อนๆ ใช้1บวก2นะครับ ได้3เนาะ เอา1บวก2ได้3ก็เท่ากับว่าเลขดับวันที่23นะครับเดือน7 2568นะครับ ก็ได้แก่เลข3นะครับเพื่อนๆ ก็เอาไป พิจารณาดูนะครับใครชอบก็เล่นได้เนาะ เผื่อ เลขมันหลุดก็เล่นน้อยๆไว้นะครับ เอาทุนคืนเนาะ คราวนี้เราจะไปดูเลขเด่นมาเลยนะครับเลขต้องมาเลขเด่นล่างนะครับ ก็อยากให้เข้าแบบนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเข้าอย่างนี้ทุกงวดก็ถือว่า เลขชุดนี้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าเฉลิมชาติให้ล่างอย่างเดียวเนาะ นี่ครับก็เป็นของงวดใหม่นะครับเพื่อนๆเป็นของงวดใหม่เนาะ ประจำงวดวันที่23นะครับเดือน7พ.ศ. 2568ตำลาวนะครับหรือขนมลาวเนาะเลขเพื่อนบ้านนะครับ เด่นล่างนะครับเพื่อนๆเด่นล่างอย่างเดียวเนาะ ให้5 6 7นะครับ ให้5 6 7นะครับ ตัวเด่นเฉลิมชาติให้ไปที่เลข5นะครับเน้นไปที่เลข5นะครับ ตัวรองคือเลข7นะครับเพื่อนๆ เด่นเลข5นะครับเฉลิมชาติก็ชอบส่วนตัวก็คือ5นะครับ รอง7นะครับ แล้วเฉลิมชาติก็ประกบคู่ให้ก็คือ51นะครับเพื่อนๆ54นะครับ59นะครับ 60นะครับ แล้วก็62เนาะ74 71 76 79นะครับเพื่อนๆแล้วก็เฉลิมชาติก็เน้นไปที่3คู่นะครับ ก็ชอบเลข5เป็นพิเศษนะครับงวดนี้ เน้นไปที่51นะครับ54 59นะครับ การเบิ้ลครับเพื่อนๆการเบิ้ลก็คือเลข5อย่างเดียวนะครับ การเบิ้ลเฉลิมชาติให้เบิ้ล55นะครับ แล้วก็สายรูดนะครับ รูดบนรูดล่างเลยนะครับงวดนี้เฉลิมชาติชอบ5บน5ล่างเลยนะครับเพื่อนๆรูดบนรูดล่างได้เลยเนาะ หรือสายออกกำลังกายก็น่าจะได้นะครับเพื่อนๆเฉลิมชาติชอบมากๆเลยเลข5วันนี้นะครับ ส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวเฉลิมชาติก็จะมีแนวทางนะครับแนวทางเลขบนให้อีก ก็สูตรเมื่อกี้นี้นะครับเพื่อนๆสูตรเมื่อกี้นี้ก็เฉลิมชาติก็ให้เลขบนนะครับให้เลขบนไปที่5กับ0นะครับ5กับ0ใครเป็นสายออกกำลังกายเนี่ย5กับ0บนต้องมีมา1ตัวนะครับเพื่อนๆ5กับ0ต้องมีมา1ตัวนะครับ เฉลิมชาติไม่ได้เขียนให้ดูนะครับบอกปากเปล่าเอาเนาะให้เพื่อนๆได้เอาไป พิจารณาแล้วก็ ขอ ความกรุณาให้เพื่อนๆ FC ทุกท่านกดกรุณาดูคลิปให้จบด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เฉลิมชาติเนาะ แล้วก็อย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนๆคนอื่นเขาได้ดูด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่2เนาะสำหรับตำลาวของเฉลิมชาตินะครับ เป็นคลิปที่2นะครับก็อยากให้เข้าแบบ ชุดที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆ ถ้าเข้าแบบชุดที่ผ่านมาก็พอที่จะได้ซื้อกับข้าวซื้อน้ำปลาหน่อยเนาะ อันนี้เฉลิมชาติก็ได้มานะครับเพื่อนๆได้มาเพราะเข้าตัวเน้นด้วยเนาะ ได้มาก็ เฉลิมชาติก็คงไม่บอกเนาะได้มากได้น้อย ก็อยู่ที่เรามี ต้นทุนเนาะมีต้นทุนเท่าไหร่แล้วก็เท่านั้น ชมอย่างมีสตินะครับเพื่อนๆชมอย่างมีสติเนาะ ก็ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเพียงเป็นแค่แนวทางให้ทุกคนใช้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีโชคได้รับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกันนะครับ คลิปนี้ก็ เฉลิมชาติก็ต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ